ยินดีต้อนรับเข้าสู่มิติซ่อนเร้นเรื่องเล่าสยองขวัญ ช่องที่พาคุณเดินทางสู่โลกของความลึกลับและความน่ากลัวกับเรื่องเล่าผีและเรื่องสยองขวัญ ทุกคืนมืดมนที่เราจะพาคุณเข้าสู่มิติที่ซ่อนเร้น ที่ที่คุณจะได้สัมผัสกับความกลัวที่แท้จริง ผมชื่อปอน นักศึกษาแพทย์ปีที่ 3 จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในกรุงเทพ ความฝันของผมคือการเป็นศัลยแพทย์ที่เก่งที่สุด แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องผ่าตัดเก่าที่ถูกทิ้งร้างทำให้ความฝันของผมกลายเป็นฝันร้าย ในคืนหนึ่งขณะที่ผมกับเพื่อนๆตัดสินใจเข้าไปสำรวจห้องผ่าตัดเก่าของโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้าง ในกลุ่มมีออสเพื่อนสนิทของผมที่เรียนแพทย์เช่นกันออสเป็นคนกล้าหาญและชอบท้าทายสิ่งลึกลับ นุ่น นักศึกษาแพทย์ปีเดียวกัน นุ่นเป็นคนใจดี และมีความเชื่อในเรื่องผีสางอย่างแรงกล้า และเบนซ์เพื่อนผู้หญิงที่เรียนพยาบาล เบนซ์เป็นคนขี้เล่นและชอบสร้างบรรยากาศให้ผ่อนคลาย ทั้งสี่คนต่างมีความสนใจในเรื่องลึกลับ และต้องการสำรวจสถานที่ที่คนเล่าลือว่ามีผี พวกเราได้รับการบอกเล่า จากรุ่นที่ว่ามีวิญญาณของผู้ป่วยที่เสียชีวิต ระหว่างการผ่าตัดยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่น ห้องผ่าตัดเก่าแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้างมานาน มันตั้งอยู่ด้านหลังของอาคารหลักที่มีทางเดินแคบๆนำไปสู่ประตูเหล็กที่เก่าแก่ สภาพโดยรอบเต็มไปด้วยต้นไม้และหญ้าที่ขึ้นรกร้าง มีอาคารเก่าหลายหลังที่มีสภาพทรุดโทรม ที่นี่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลที่ใหญ่โตและมีชื่อเสียง แต่เมื่อมีการสร้างอาคารใหม่ที่มีเทคโนโลยีและเครื่องมือทันสมัยกว่า ส่วนเก่าของโรงพยาบาลนี้ก็ถูกทิ้งร้าง ห้องผ่าตัดเก่าไม่ได้ถูกใช้งานมานานหลายสิบปี แต่ละมุมห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและเครื่องมือที่ถูกทิ้งไว้ หน้าต่างบานเก่ามีรอยแตกและประตูเหล็กมีสนิมขึ้น เป็นสถานที่ที่ดูเหมือนจะถูกลืมไปตามกาลเวลา เมื่อก่อนนี้ ห้องผ่าตัดแห่งนี้เคยเป็นที่ทำงานของศัลยแพทย์ที่มีชื่อเสียงหลายคน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เทคโนโลยีทางการแพทย์ก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว อาคารและเครื่องมือเก่า เริ่มล้าสมัยและไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการทางการแพทย์ที่ซับซ้อนมากขึ้นได้ การสร้างอาคารใหม่และย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดไปยังที่ทันสมัยทำให้ส่วนเก่านี้ถูกละเลย ถึงแม้ว่าโรงพยาบาลจะพยายามดูแลรักษาบางส่วนของอาคารเก่า แต่ห้องผ่าตัดนี้กลับถูกปล่อยให้กลายเป็นที่รกร้าง มันถูกปิดและลืมไปนานกว่า 30 ปี หลายคนอยากจะเข้าไปสำรวจเนื่องจากตำนานที่บอกต่อกันมา บางคนในโรงพยาบาลเชื่อว่าการทิ้งร้างนี้เกิดจากเหตุการณ์เสียชีวิตที่ไม่สามารถอธิบายได้ และเรื่องราวเหล่านี้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมา ทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปในห้องนี้อีก แม้ในตอนกลางวัน สถานที่นี้ก็ยังคงมีบรรยากาศที่เงียบเหงา และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ นั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเราตัดสินใจเข้าไปสำรวจในคืนนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าตำนานที่ได้ยินมาเป็นความจริงหรือไม่ ผมไม่ได้เชื่อเรื่องผีแต่ความอยากรู้อยากเห็นทำให้ผมตกลงที่จะไปด้วย ตอนที่พวกเราเดินเข้ามาในอาคารเก่า ประตูเหล็กที่มีสนิมขึ้นถูกเปิดออกช้าๆด้วยเสียงดังเอียดอาด บรรยากาศภายในอาคารเต็มไปด้วยฝุ่นและความเงียบสงัด พื้นทางเดินปูด้วยกระเบื้องเก่าๆที่บางส่วนหลุดล่อน มีหยากไย่เกาะอยู่ตามมุมห้องและเพดาน แสงจากไฟฉายของพวกเราส่องไปบนผนังที่มีรอยแตกร้าวและคราบสกปรก ทางเดินที่นำไปสู่ห้องผ่าตัดมีลักษณะคดเคี้ยวและยาว ระหว่างทางเราผ่านห้องหลายห้องที่มีประตูปิดและบางประตูเปิดค้างไว้ ภายในห้องเหล่านั้นมีเตียงผู้ป่วยและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ถูกทิ้งไว้ พวกเราต่างรู้สึกได้ถึงกลิ่นอับของน้ำยาและสิ่งสกปรกที่ค้างอยู่ในอากาศ เมื่อเรามาถึงประตูห้องผ่าตัดเก่าเลขที่ 6 ประตูไม้อันหนามีรอยขูดขีดและสีหลุดลอก พวกเราต้องใช้แรงเปิดประตูและเมื่อเปิดออก กลิ่นอับและกลิ่นเลือดเก่าก็พุ่งเข้ามาในจมูกของพวกเรา ภายในห้องผ่าตัดเต็มไปด้วยความเงียบสงัดและบรรยากาศเย็นชื้น พื้นห้องมีคราบเลือดเก่าที่แห้งกรังและเครื่องมือผ่าตัดที่ถูกทิ้งไว้โดยไม่ได้รับการทำความสะอาด เตียงผ่าตัดตั้งอยู่กลางห้องมีรอยคราบเลือดและคราบสนิมที่มองเห็นได้ชัดเจน โต๊ะวางอุปกรณ์ทางการแพทย์มีคราบสกปรกและฝุ่นเกาะอยู่หนา หน้าต่างห้องผ่าตัดมีม่านสีขาวที่ซีดจางและมีรอยขาด แสงจากไฟฉายส่องให้เห็นเครื่องมือผ่าตัดที่วางเรียงรายอยู่บนโต๊ะ บรรยากาศภายในห้องผ่าตัดเก่าเต็มไปด้วยความเงียบและความเย็นที่ทำให้พวกเรารู้สึกไม่สบายใจ กลิ่นอับของน้ำยาและเลือดเก่ายังคงค้างอยู่ในอากาศ เหมือนกับความทรงจำที่ไม่เคยหายไป ผนังห้องมีภาพและกราฟที่เกี่ยวกับการผ่าตัด ซึ่งแสดงถึงช่วงเวลาที่ห้องนี้เคยถูกใช้เป็นสถานที่ทำงานของศัลยแพทย์ ทุกอย่างดูเหมือนหยุดเวลาไว้ในอดีต เหมือนกับว่าห้องนี้ยังคงรอคอยการกลับมาของผู้ที่เคยทำงานที่นี่ พวกเราต่างรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่แปลก และน่าขนลุกที่แฝงอยู่ในทุกมุมของห้องผ่าตัดนี้ เพื่อนของผม ออสเป็นคนแรกที่แนะนำให้เราลองเปิดไฟห้องผ่าตัด แต่เมื่อเขาเปิดสวิตช์ไฟกลับไม่ติด ออสหัวเราะเบาๆและบอกว่าคงเป็นเพราะไม่มีการบำรุงรักษามานาน ผมรู้สึกเสียวสันหลังขึ้นมาโดยไม่มีเหตุผล ตอนที่เราเดินสำรวจภายในห้องผ่าตัดเก่า พวกเราพบว่าห้องนี้มีประตูสองบาน บานแรกคือประตูที่เราเข้ามา ส่วนอีกบานหนึ่งอยู่ที่ด้านหลังของห้อง ผมส่องไฟฉายไปที่ประตูด้านหลังนั้น มันเป็นประตูไม้เก่าๆที่มีรอยขูดขีดและคราบสนิมตรงที่จับ ด้านหน้าของประตูมีโต๊ะผ่าตัดที่เก่า และมีคราบเลือดที่แห้งกรัง เตียงผ่าตัดตั้งอยู่กลางห้อง รอบๆเตียงมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งไว้ โดยไม่ได้รับการทำความสะอาด ในห้องมีตู้เก็บของที่เปิดทิ้งไว้ มีขวดน้ำยาและเครื่องมือผ่าตัดวางเกลื่อนอยู่บนพื้น ไฟฉายของพวกเราส่องให้เห็นภาพรอยเลือดและคราบสนิมที่ผนังและพื้นห้อง ทุกอย่างในห้องนี้ดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ตั้งแต่วันที่มันถูกทิ้งร้าง เมื่อเราเดินเข้าไปใกล้ประตูด้านหลัง ความเงียบสงัดรอบตัวทำให้เรารู้สึกหนาวสั่น ผมยืนอยู่หน้าโต๊ะผ่าตัดและมองไปที่ประตูไม้เก่านั้น เพื่อนของผม ออส เดินมาข้างๆ และใช้มือสัมผัสที่จับประตู เขาหันมามองพวกเราก่อนที่จะตัดสินใจเปิดประตู พวกเรายืนเงียบๆและรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น เสียงเปิดประตูดังขึ้นเบาๆ เมื่อเราเปิดประตูห้องด้านหลังภาพที่เห็นข้างหน้าทำให้พวกเราหยุดหายใจชั่วครู่ ในห้องด้านหลังนั้นมีแสงไฟสลัวๆที่ลอดผ่านหน้าต่างบานเล็กๆ มุมห้องมีเตียงคนไข้เก่าตั้งอยู่มีคราบเลือดและคราบสนิมที่เห็นได้ชัด มีเสียงแปลกๆดังขึ้นจากห้องด้านหลังเหมือนเสียงร้องไห้เบาๆ นั่นใคร ผมถามออกไปแต่ไม่มีใครตอบ เสียงร้องไห้ยังคงดังอยู่ เพื่อนของผม นุ่น เสนอให้เราเดินไปดู เนื่องจากแสงในห้องมีน้อยทำให้การมองเห็นเป็นไปได้ยากมาก ทำให้เราเหมือนถูกบังคับให้เดินเข้าไปใกล้เพื่อดู เมื่อเราเข้าไปใกล้สิ่งที่เราเห็นทำให้หัวใจของผมแทบหยุดเต้น เป็นภาพของเด็กสาวคนหนึ่งในชุดคนไข้นั่งคุดคู้อยู่ที่มุมห้อง ผิวเธอซีดขาวและมีรอยแผลเย็บที่หน้าท้องสายตาเธอจ้องมาที่พวกเรา ผิวเธอซีดจนเห็นเส้นเลือดที่ขดตัวอยู่ใต้ผิวหนัง รอยแผลเย็บที่หน้าท้องของเธอลึกและยาวเหมือนกับเพิ่งถูกผ่าตัด เลือดที่แห้งกรังอยู่รอบๆแผลทำให้มันดูน่าขนลุก ใบหน้ามีความเศร้าโศกและความเจ็บปวดสะท้อนอยู่ในดวงตา ดวงตาของเธอมีสีดำสนิท ขอบตาคล้ำจนดูเหมือนมีรอยช้ำ ผมของเธอยาวและยุ่งเหยิง เส้นผมบางเส้นติดอยู่กับใบหน้าและลำคอที่ซีดเสียว ริมฝีปากแห้งและมีรอยแตก เมื่อเธอขยับปากพูดเสียงของเธอสั่นสะท้านและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอยืนนิ่งๆที่มุมห้องสายตาจ้องมาที่พวกเราอย่างไร้ชีวิตชีวา ความเย็นเฉียบแผ่ซ่านออกมาจากร่างของเธอ ทุกอย่างในตัวเธอสะท้อนถึงความเจ็บปวดและความตายที่แสนจะทรมาน เป็นภาพที่ทำให้พวกเรารู้สึกหวาดกลัวจนถึงขีดสุด และจดจำไม่มีวันลืม ผมรู้สึกเหมือนเวลาเดินช้าทุกอย่างรอบตัวดูเหมือนจะหยุดนิ่ง ออสพยายามพูดคุยกับเธอ เธอเป็นใคร ทำไมถึงอยู่ที่นี่ เด็กสาวไม่ตอบแต่ลุกขึ้นยืนช้าๆ ผมรู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบที่ไหลผ่านร่าง ออกไปจากที่นี่ เสียงเธอสั่นสะท้าน พวกเราตกใจและวิ่งหนีออกจากห้องผ่าตัด เสียงรองเท้าของพวกเรากระทบกับพื้นกระเบื้องดังสะท้อนในความเงียบ ลมหายใจของพวกเราหอบเหนื่อย และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เมื่อเรามาถึงทางออก ผมเอื้อมมือไปที่จับประตู แต่ทันทีที่ผมพยายามเปิดประตูถูกล็อกแน่น ออสลองใช้แรงดึงสุดกำลังแต่ประตูกลับไม่ขยับเลย นุ่นเริ่มร้องไห้และเสียงของเธอสั่นสะท้าน ทำไมมันไม่เปิด นุ่นตะโกนด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เบนพยายามมองหาทางออกอื่น แต่ไม่มีช่องทางหนีเลย ความเย็นเยียบเริ่มแผ่ซ่านรอบตัวทำให้พวกเรารู้สึกหนาวจับใจ ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในอากาศ เหมือนกับมีคนมากระซิบที่ข้างหูของเรา พวกเธอจะไม่มีวันออกไปได้ เสียงนั้นทำให้พวกเรายิ่งหวาดกลัว ผมมองกลับไปที่ทางเดินเห็นเงามืดเคลื่อนไหวช้าๆ ทุกก้าวที่ผมถอยหลังความหวาดกลัวก็ยิ่งทวีขึ้น นุ่นเริ่มร้องไห้เสียงดังขณะที่เบนซ์พยายามดึงประตูอีกครั้ง แต่ประตูก็ยังคงไม่ขยับ ในความเงียบสงัดนั้น ผมได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดัง เราติดอยู่ในนี้ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความตาย ความหวังเดียวของพวกเราดูเหมือนจะเลือนหายไปในความมืดมิด เวลาผ่านไปช้าๆ ความสยองขวัญเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของผม นุ่นเริ่มร้องไห้และบอกว่าเธอเห็นภาพของผู้ป่วยหลายคนที่นอนอยู่บนเตียงผ่าตัด ผมพยายามปลอบเธอแต่ก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เมื่อเรากลับไปที่ห้องผ่าตัดอีกครั้ง ภาพเด็กสาวคนนั้นกลับมาอีก พวกแกทำให้ฉันตาย เสียงเธอดังขึ้น ผมรู้สึกได้ถึงความโกรธในเสียงนั้น ออสถามว่า พวกเราทำอะไร พวกเราไม่ได้ทำอะไรเลย เด็กสาวยิ้มเบาๆ ใช่มันไม่ใช่พวกแก แต่เป็นหมอที่ทำการผ่าตัดฉันตาย และติดอยู่ที่นี่ แววตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธและความแค้น ผมรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนาวเย็นจับใจ และความหวาดกลัวที่เข้ามากระหน่ำ เด็กสาวไม่สนใจคำถามของออส เธอเดินเข้ามาใกล้พวกเรา พวกเธอทุกคนต้องชดใช้ เธอกล่าวด้วยเสียงเย็นเยียบ เราพยายามหนีวิ่งไปทางอื่นในห้องผ่าตัดเพื่อหาทางออก แต่ไม่ว่าจะพยายามเปิดประตูหรือหน้าต่างก็ไม่สำเร็จ เสียงหัวเราะแผ่วเบาดังขึ้นในอากาศ แสงไฟจากไฟฉายเริ่มกระพริบความมืดมิดเข้าครอบงำ ขณะที่ความหวังดูจะเลือนหาย ผมเห็นทางออกด้านข้าง เราทุกคนพยายามดิ้นรนเพื่อไปที่นั่นวิ่งไปด้วยความเร็วที่ไม่มีวันหยุด สุดท้ายประตูเล็กๆเปิดออก พวกเราวิ่งออกมาได้ทันเวลาทิ้งเสียงหัวเราะและคำขู่ของเด็กสาวไว้เบื้องหลัง เมื่อพวกเรากลับถึงบ้านทุกอย่างดูเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี แต่ทุกคืนหลังจากนั้นพวกเรากลับต้องเจอกับเหตุการณ์แปลกๆ คืนแรกผมฝันเห็นเด็กสาวคนนั้น มายืนอยู่ปลายเตียง สายตาเธอจ้องมาที่ผมด้วยความโกรธ ออสเล่าให้ฟังว่าเขาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูขณะที่เขานอนอยู่ ทำให้เขาตื่นกลางดึกด้วยความหวาดกลัว นุ่นตื่นขึ้นมาพบว่ามีรอยแผลเย็บที่หน้าท้องเหมือนกับเด็กสาวในห้องผ่าตัด เบนเห็นเงาดำเดินผ่านหน้าต่างห้องนอนของเธอทุกคืน ทำให้เธอต้องปิดม่านตลอดเวลา และในตอนกลางวันเมื่อพวกเราอยู่ในห้องเรียน บางครั้งจะได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆที่ไม่รู้ว่ามาจากไหน เครื่องมือผ่าตัดที่เราใช้ในการฝึกมักจะหายไปหรือพบว่ามีคราบเลือดเหลืออยู่ บางครั้งขณะที่พวกเราเดินผ่านทางเดินในอาคารเรียน จะรู้สึกได้ถึงความเย็นเยียบที่มาจากด้านหลัง เหมือนกับมีคนกำลังเฝ้าดูอยู่ ทุกคนในกลุ่มรู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ปกติเหมือนกับมีบางอย่างที่มองไม่เห็นติดตามพวกเรามาตลอดเวลา เราต่างพยายามหาทางแก้ไข แต่ดูเหมือนวิญญาณของเด็กสาวนั้น ยังคงตามหลอกหลอนพวกเราไม่หยุด พวกเราพยายามทุกวิถีทางเพื่อหาทางหลุดพ้นจากการหลอกหลอนของวิญญาณเด็กสาวคนนั้น แต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่เป็นผล ทุกคืนยังคงมีเสียงกระซิบและภาพหลอนที่ตามติด จนในที่สุดพวกเราตัดสินใจหันมาใช้ความเชื่อแบบโบราณ เราตกลงที่จะเชิญพระมาช่วยสะกดวิญญาณเธอ เราติดต่อกับวัดที่มีชื่อเสียงเรื่องการปราบผี พระคุณเจ้าอาวาสรับฟังเรื่องราวของพวกเราด้วยความสนใจ ท่านบอกว่าการสะกดวิญญาณต้องทำพิธีในสถานที่ที่เกิดเหตุการณ์ ดังนั้นพวกเราต้องกลับไปที่ห้องผ่าตัดเก่านั้นอีกครั้ง แม้ว่าจะรู้สึกหวาดกลัวแต่พวกเราก็ตัดสินใจทำตามคำแนะนำของท่าน ในคืนหนึ่งที่เงียบสงัด พวกเรากลับไปยังโรงพยาบาลที่ถูกทิ้งร้าง พระคุณเจ้ามาพร้อมกับเครื่องบูชาและเครื่องมือสำหรับทำพิธี บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัดและเย็นเยียบ เมื่อเราเข้าไปในห้องผ่าตัดเก่า พระคุณเจ้าก็เริ่มต้นทำพิธีด้วยการจุดธูปและเทียน ท่านเริ่มสวดมนต์เสียงสวดมนต์ดังแผ่วเบา และเต็มไปด้วยพลัง ขณะที่ท่านสวดมนต์ผมรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เริ่มเปลี่ยนไป เหมือนกับความหนักอึ้งในอากาศเริ่มหายไปทีละน้อย ท่านใช้ผงอิทธิเจและน้ำมนต์เพื่อทำพิธีสะกดวิญญาณ และเมื่อท่านเรียกชื่อของเด็กสาว ภาพของเธอก็ปรากฏขึ้น เธอยืนอยู่ที่มุมห้องสายตาจ้องมาที่พวกเรา แต่ครั้งนี้สายตาเธอดูเศร้าและเหนื่อยล้า พระคุณเจ้าสวดมนต์ต่อไปและบอกกับเธอว่า เธอต้องปล่อยวางและไปสู่ที่สงบสุข อย่าหลอกหลอนคนอีกต่อไป เด็กสาวค่อยๆลดสายตาลงและน้ำตาไหลลงมา ผมรู้สึกได้ถึงความเศร้าและความเจ็บปวดที่เธอประสบมา เมื่อพิธีเสร็จสิ้นภาพของเด็กสาวค่อยๆจางหายไป ห้องผ่าตัดเก่ากลับมาสู่ความเงียบสงัด หลังจากนั้นพวกเราไม่เคยถูกหลอกหลอนอีก ไม่มีเสียงกระซิบหรือภาพหลอนที่ตามติด เราต่างรู้สึกได้ถึงความสงบสุขที่กลับคืนมา ทุกคนสามารถกลับไปใช้ชีวิตตามปกติได้ แม้ว่าประสบการณ์ครั้งนั้นจะทิ้งร่องรอยในใจพวกเรา แต่เราก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเคารพ และเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น และบางครั้งความเชื่อแบบโบราณก็ยังคงมีพลังในการแก้ไขปัญหาที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้